ฟรี 100% นะครับผม ฟรีคืออะไร ฟรีหมายถึงว่า Workflow ตัวนี้ทำงานโดยที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนั่นเองนะครับ Workflow ที่ใช้ทำการสร้างคอนเทนต์ขึ้น YouTube Short นะครับความยาวมันน่าจะประมาณ 48 วินาทีนั่นเองมาดูตัวอย่างก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไป run ตัว เอ้ย run เลยดีกว่าไหมอ่ะ run ไปเลยกัน run ไปเลย ผม Copy ใส่คีย์บอร์ดไปแล้ว ผมจะลอง generate content เกี่ยวกับนักเรียนไทยน่ารักน่ารักนะครับผมกำลังทำกิจกรรมเที่ยวอวกาศนะฮะ โอ้โหหลุดโลกเหลือเกินนะ gen ไปเลยแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวมาดูระหว่างที่มัน gen นะครับ เรามาดูผลงานกันก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ วิดีโอจะได้ไม่ยาวมาก อ่ะ ตัวอย่างวิดีโอนะครับ ตัวนี้เลยแล้วกัน นี่ อันนี้ล่าสุดเลยใช่ป่ะ เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะ เฮ้ย yo เฮ้ย yo baby เออเนี่ยมาละมาละ preview ตรงนี้ฮะ นี่ อันนี้เป็นหมูคอนเทนต์นะ อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันเทียบกับคอนเทนต์ก่อนๆเนี่ย อันนี้น่าจะ drop drop หน่อยนะ ผม gen ไว้หลายตัวมากนะ ก็จะมีแบบ frame overlay เห็นปะ frame overlay แล้วก็มีเสียง sound music background นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Xlens นะครับ เป็นแบบ frame overlay อยู่ข้างบนเห็นไหมเท่ป่ะ เอาละ อันนี้คือ auto แบบกดครั้งเดียวนะฮะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ดูอีกนิดนึง พอเป็นแบบผิวเผินผิวเผิน นี่แมวส้ม แมวส้ม ไม่แมวมันเดินยังไงวะเนี่ยก็ช่างมันของฟรีของฟรีนะครับ คือคอนเทนต์เราจะโหดขึ้นก็ต่อเมื่อ Meta เขาอัปเกรดตัวไอ้ generator นะครับผม Image Generator กับ Video Generator นะถ้าเขาทำได้ดีขึ้นนะครับ เราก็ได้คอนเทนต์ที่ดีขึ้นเหมือนกัน เพราะเราไปเกาะเขาอยู่ เราจะอธิบายให้ฟังว่าเกาะยังไงนะฮะ นี่ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเอาสักนิดนึงนะ มันจะเยอะไปแต่มันจะไม่ได้ดูนะนี่กระตงกระต่ายอะไรเงี้ย สวยงาม อ่ะโอเค พอพอพอไปดู workflow เราดีกว่า ทำงานถึงไหนละ โอเค ตอนถึง node นี้ละ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ อันดับแรกนะครับผม ผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่ตรง create prompt for generate content นะครับ ผมก็จะจริงๆ ตรงนี้ผมจะใช้เป็น webhook ก็ได้ หรือเป็นวิธีอื่นก็ได้ อย่างเช่นให้ตัว ChatGPT คิดคอนเทนต์ให้อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะได้เป็นแบบ keyword ออกมาให้มันสร้างนะครับผมนี่ที่เราสร้างก็คือ keyword ตัวเนี้ยให้เรามันไปคิดต่อเองก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือมันฟรีเพราะว่าผมใช้ตัว DeepSeek Chat เวอร์ชัน3นะครับ เป็นตัวฟรีนะฮะ ซึ่งผมใช้ตัวOpen Router นะครับ เป็น node ของ Open Router ปะนะครับในการเรียกตัว DeepSeek ตัวนี้ออกมา สะดวกมากเลยนะ มันเรียกได้หลายโมเดลเลย DeepSeek Chat GPT ได้หมดเลย แต่ผมเน้นเน้นฟรีไง <laughs> เน้นฟรีของฟรีไงครับ แล้วก็ใช้ node ตัวนี้ครับผม node Basic LLM นะครับผม คือมันง่ายๆอ่ะ มันไม่ต้องใช้ node ใหญ่อ่ะ ใช้ node เล็กๆ อย่างนี้นะฮะ เพราะจุดประสงค์เราแค่ prompt แค่นี้เอง prompt อะไรเนี่ย prompt แบบคิด prompt ให้หน่อยอะไรเงี้ย เป็น JSON นู่นนี่นั่นปุ๊บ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  prompt มาไปนะก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ พอเสร็จตรงนี้ปั๊บ มันก็ไปไหนต่อฮะ มันก็จะเอาไปใช้กับตัว API ตัวนี้ API ตัวนี้คือ Meta API <laughs> Meta API มันมีที่ไหนเราเออแต่ว่าไอ้ มันมีแล้วกันนะคือผมเอาตรงๆนะ ผมเขียนใช้เอง <laughs> ผมเขียน API นะครับ ก็จะมี generate แล้วก็มี regenerate นะครับ ซึ่งไปใช้ตัวเว็บ Meta Meta เนี่ยก็คือตัวนี้ ผมจะให้ดู นี่ Meta เห็นปะปุ่มตรงเนี้ยคุณอาจจะเคยเห็นปะ Meta AI พอเราเข้าไปปั๊บเนี่ย มันก็จะมีแชทเข้ามาเหมือนกับ ChatGPT เหมือนกับ DeepSeek อะไรต่างๆนานาแหละ เห็นไหม แต่มันก็จะมีตัวนี้ฮะ Imagine อะไรเงี้ย ให้เราสร้างภาพได้นั่นเองอะผมลองกด preset ดูเอาเป็น birthday ป่ะ เอาอะไรดี เป็นลาวาอะไรเงี้ย เอาไปลด ลองดูทดสอบทดสอบเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีแบบ prompt ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็จะสร้างขึ้นมาตรงนี้นั่นเองโอ้ย สวยว่ะมันจำ keyword ก่อน <laughs> ของแท้ของแท้ เออ ก็สร้างฟรีนะ ก็คือมันปรับ resolution ได้ 3 แบบ ซึ่ง API ผมก็ปรับได้เหมือนกัน <laughs> นะครับเนี่ยก็จะมีแบบหมดเลยเฮ้ยแล้วก็สามารถ generate วิดีโอได้นั่นเองนะจ๊ะ ของ Meta ของดีอะ ของฟรีแล้วก็ดีด้วยใช้ไม่สิ้นสุดเลย ผมใช้มาเยอะเลย ใช้ทำโลโก้ทำทุกอย่างแหละ Meta นะฮะ โอเค เพราะมันฟรีนะ ต่อมามาดูตัว flow เราที่ถึงไหนแล้ว โอ้ยมันเสร็จแล้วนี่ โอเค ก่อนที่เราจะดูตัวคอนเทนต์เดี๋ยวเราอธิบายต่อนิดนึงนะครับ ไอตัว generate เนี่ยผมก็จะ generate ออกมา interface จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว API ของผมนะครับแล้วก็สามารถ generate ได้ว่าเอา resolution เท่าไหร่เอา prompt นี้มา prompt เป็นภาษาอังกฤษเนาะถึงจะดีที่สุดนะครับ ผมลองแบบภาษาไทยอะไรเงี้ย สร้างรูปสร้างวิดีโอมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะก็ได้แบบ6ต่อเอ้9ต่อ 16 ไทยวิดีโอนะครับ จริงๆได้หมดเลยนะ API ผมเนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็ตัว regenerate เนี่ย ผมก็จะเอาตัว session นะครับผม session URL อ่ะ ก็คือตัวลิงก์มันอ่ะ ให้ดูนิดนึง เนี่ยตัวเนี้ยลิงก์เนี่ยลิงก์ของ Meta เพื่อเอามาสั่งให้มัน generate ซ้ำได้นะครับ ซึ่งมันก็จะได้แบบเป็นวิดีโอใหม่ออกมานั่นเอง ถ้าเป็น generate image ก็จะได้ image วิดีโอก็จะได้วิดีโอออกมานะครับ ผมก็ generate ซ้ำสองรอบ เห็นไหม ก็จะเป็น 12 item ก็ได้มา 12 วิดีโอใช่ไหมครับ ก่อนที่ผมจะมาเขียนรวมมันเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็มา aggregate ก็มาเป็นเส้นเดียวนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ทำอะไรครับ ให้ดู Data นิดหนึ่งแล้วกัน เนี่ย Data ประมาณนี้ ให้ดู JSON เห็นไหม ก็จะมีแบบ link URL เนี่ย ผมจะเอาไปใช้ในการทำวิดีโอต่อ วิดีโอเนี่ยผมทำกับตัวนี้ครับผม ผมใช้ตัวหนึ่ง ซึ่งดีมากเลย ตัวนี้ครับผม เขาเรียกว่า NCA Toolkit นะครับผม หรือ No Code Architect Toolkit นั่นเอง ตัวนี้โอ้โหผมว่าของดีมาก มันรวมทุกอย่างเลยนะ มันมีตั้งแต่แบบ audio จัดการ audio จัดการภาพได้หมดเลย เอาภาพมาทำเป็นวิดีโอได้หมดเลยอะ่ะ ซึ่งที่ผมใช้หลักๆก็จะมีตัว FFMPG เอ M MPEG โอ้ยอ่านอะไรเงี้ยไม่ถูก ผมจะมาทำการใส่เสียงใส่เขาเรียกว่าเป็น frame overlay ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ติดตั้งในเครื่องก็ได้นะจริงๆ แต่ว่ามันมี API ผมก็ใช้ API ดีกว่า สะดวกเลยอะ่ะ มันทำมาให้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ ตัวที่ผมใช้รวมวิดีโอจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ไปดูinterface คร่าวๆไหม ใช้ง่ายนะ ผมว่ามันไม่ยากอะ โอ้ยมันช้าอะไรวันนี้เนี่ย วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะฮะ ฝนตกหรือเปล่า ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะ มันเน็ตไม่ดีช่างมัน เนี่ย interface ก็ประมาณนี้ อันนี้คือง่ายๆครับ แต่มันจะยากตรงนึงก็คือเวลาเรา advance ใช่ไหมผมก็ advance แบบแต่งวิดีโอของเราให้มันสวยๆใช่ไหมเราก็จะใช้พวก FFmpeg ฮะ ซึ่งมันก็จะวุ่นวายขึ้นมาหน่อยนะฮะ ใครที่เคยใช้พวก command ของ FFmpeg ก็อาจจะเข้าใจไม่ยากนะก็จะมีพวก option อะไรเงี้ยก็เหมือนกันเลย เราแค่มาเขียนใส่ option argument อะไรต่างๆ ใส่ในนี้เฉยๆซึ่งมันแบบผมว่าง่ายนะ มันจัดการได้ง่ายขึ้นเวลาทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนาะ โอเค กลับมาดู ผมทำอะไรบ้างก็มาดูตรงนี้นิดนึง จะเหลือช่องไว้ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ นี่ save ครับ แชะเข้าไป ก็ผมเอามาทำการต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็เอามาใส่เสียง background ตรงนี้ให้ดูพร้อมคร่าวๆด้วยกัน อ่ะ ให้ดูด้วยกันเพื่อจะได้เห็นภาพนะฮะเนี่ยผมก็มาใส่อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ง่ายๆเลย ก็วิดีโอมาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอามาใส่เสียง ใส่เสียงก็จะเป็นทรงนี้เนี่ย จะวุ่นวายหน่อยนึงFFmpeg อะไรเงี้ย ก็จะวุ่นวายหน่อยนึง ผมก็จะมาทำการต่อเสียง MP3 เข้าไปนะครับ 48 วินาทีนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมก็ใช้ FFmpeg เหมือนเดิม ในการใส่ PNG overlay ครับก็คือภาพกรอบภาพโลโก้อะไรต่างๆ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปแล้วก็อาจจะ thumbnail ออกไป มันชอบ generate thumbnail ให้ผม โอเค ช่างมันปุ๊บ เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ได้คอนเทนต์แล้วนี่ นี่ไง ลิงก์มันอยู่นี่ แต่ว่าเราไม่ดูตรงนี้หรอก มันดูไม่ได้ ไปดูในนี้ฮะ เมื่อกี้เรามาลุ้นไปด้วยกันเลย เรา generate ว่าอะไรนะเมื่อกี้ ขอเช็คก่อน เราบอกว่าเราต้องการดูนักเรียนไทยน่ารัก นักเรียนไทยมันจะรู้จักไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันกำลังทำกิจกรรมเที่ยวอวกาศ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากเลย ชื่อคอนเทนต์ โอเค มาดูไปด้วยกันดีกว่า ปึ๊บเข้าไปตื่นเต้น preview มันไทยตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่มันนักเรียนไทยจริงด้วย <laughs> เฮ้ย โรงเรียนไหนวะเนี่ย อยากไปเที่ยวโรงเรียนนี้จังฮะ พาไปเที่ยวอวกาศด้วย เห็นไหมฮะ สุดยอดเลย จริงๆอะผมจะใส่พวกไอเสียงบรรยายด้วยนะ มันทำได้ ผมมีไอเดียทำฟรีแล้ว แล้วก็ได้เสียงระดับคุณภาพแบบ OpenAI ตัวใหม่เลยไอ้ 4o อะไรสักอย่างผมจำชื่อโมเดลไม่ได้ คือแบบเสียงธรรมชาติ เสียงแบบโหดมาก แล้วผมมีวิธีใช้ฟรีแล้วด้วย <laughs> ทางลับลับสุดยอดนะฮะ ลองนึกภาพนะ สมมติว่านักเรียนไทยกลุ่มใหญ่ท่องอวกาศ เต็มไปด้วยความรู้องค์ประกอบต่างๆ ในอวกาศล่องลอยไปมาโอ้โหอะไรไม่รู้มันบรรยายไปอย่างเงี้ย แต่ผมคิดอยู่ว่าจะเอาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยดี เพราะว่ามันจะทำคอนเทนต์ให้ใครดูอ่ะ เออ ต้องถามพวกที่เขาทำคอนเทนต์นะว่าเขาให้ใครดูอะนะ <laughs> ให้ฝรั่งดูหรือคนไทยดูดี ถ้าเราจะสร้างแบบเน้นสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ย ผมเน้นสร้างรายได้อยู่แล้ว เราฟรีเราต้องรวยสิ ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้ครับผม workflow ที่ผมใช้ในการสร้าง คอนเทนต์นะครับผมลงช่อง YouTube นะครับผมยังไม่สร้างช่องเลยแต่มีแบบตัว Automation <laughs> เรียบร้อยนะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเรียนหรือสนใจเนี่ย ผมยังไม่มีสอนนะดิ แต่ว่าถ้าเกิดสนใจกันเยอะๆนะ กดถูกใจกดแชร์หรืออะไรก็ตาม ที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันคนสนใจว่ะ ผมอาจจะเปลี่ยนใจแบบมานั่งสอนฟรีก็ได้นะ เออ หรือจะเสียตังค์อะไรก็ว่าไปแต่ผมเน้นฟรีไว้ก่อนดีกว่าว่าไม่มีเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นแค่เวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยนั่งทำนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำงานเนาะแบบพักผ่อนสมองบ้าง ก็มาเล่นตัวเนี้ย ศึกษาเมื่อเช้าทำตอนนี้เลยอะไรเงี้ย <laughs> โหดปะล่ะ เออ ก็มันทางผมอยู่แล้วอะ อย่าง API อย่างเงี้ยผมก็ทางผมอยู่แล้วไง เออ ก็มานั่งศึกษา n8n ก็ไม่ยากเนาะ หลักการมันก็เหมือนกับเขียนโปรแกรมนั่นแหละ ทุกคน คุณแค่มาเข้าใจเรื่อง node ต่างๆ มันทำอะไรแค่นั้นเองนะฮะ เนี่ย ถ้าอะไรที่แบบ node อะไรใช้ไม่เป็นก็ทำเหมือนผมเนี่ย เขียน JavaScript คุมไปเลย ง่ายดีนะฮะ ประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ หวังว่าจะได้มีโอกาสทำคลิปสอนนะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม มีช่องหรือเปล่าวะ ไม่มีช่องนี่หว่า ชิบหายละ ช่างมัน <laughs> งั้นแค่นี้นะครับ ยาวละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ